ใครมันยิงบาซูก้าวะ บาซูก้ามันยิงบาซูก้า มานี่ มานี่บาซูก้า อยากเจอบาซูก้าอีก มา เขามาบาซู บาซูก้า บาซูก้า มันตุ้มตามกันใหญ่เลยว่ะ ไอ้ ผมตายทำผมตาย บาซูก้า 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 บา ฆ่ารัวๆเลย ที่ลองเล่นอื่นบ้างดิ ทำไมอ่ะ อืม ใครมันเล่นอย่างนี้วะ บาสุก้า ไม่ไหวแล้วนะ ปืนคก โหปืนคกก็ยิงบาสุก้า บ้าปะน่ะ ปืนคก ปืนคกเอายิงบาสุก้ากลับมาไว้ไอ้ ตุ้มตามกันเนี่ย เฮ้ย เจอศัตรู ไปเพื่อน ยิงยิงเออ ยิงยิงตัวเอง ดีไหมเออ <laughs> ยิงตัวเองเลย แล้วผมก็ฆ่าเพื่อนไปด้วย โทษนะเพื่อน มันจะเป็นจริงๆเพื่อน เออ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  มันจำเป็นนะเพื่อนเออเออเออ เออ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  เออ ใครมันยิงบาซูก้าสามลาย ต้องอย่างนี้สิ ตายเพราะตัวเองเนี่ย เพื่อฆ่าผมใช่ไหม โอ้ทีมแดงเหลือคนเดียว มันอยู่ไหนวะเหลือคนเดียวเนี่ย มันก็ยิงจังนะ บอกว่าอย่ายิง ไม่มีอ่ะเพื่อนไอ้ มานี่ ฆ่าทีมตัวเอง ไปแมปอื่นกัน สร้างบ้านเพื่อความอยู่รอด แต่ เราจะรอดไหม ถ้าผมไม่รอดแล้วก็ผมโทษบ้านแน่ มันบอกสร้างบ้านเพื่อความอยู่รอด อืมทำแม่งทำแม่ง หลบไป จะหลบดีๆหลบด้วยน้ำตา หลบดีๆหลบด้วยน้ำตา ใครก็ได้ดันมันไปหน่อยดันดัน อะไรอะเพื่อน มีสัมมันออกมาเยอะเลย นี่ไหนนี่ไหน สัมมันสัมมัน เอา เอ้ยยิงยิงมันดีกว่า นี่นะมันไม่มาปะ ไอทางนู้นก็ด้วย ไปล่อมันมาดีกว่า มานี่ดิบ้า ไอ้ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างงี้ไปละ งั้นเอาตัวรอดเว้ย หนีเอาตัวรอดหนี หนีเอาตัวรอดอ้าว อ้าวอ้าวเอาตัวรอด บันไดก็มี โอ้ยโอ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ใครมันทิ้งปืนมาวะ ไม่ไหวไม่ไหวมือลูกซอง เอ้ย เออ ลูกซอง ลูกรักพ่อลูกซอง ไอตัวอะไรวะน่ะโอ้มันมันยิงอะไรใส่ได้ ตายตายเฮ้ยตัวอะไรอีกวะ โดนโดนเน็ต ไอ้ไอ้ บังอาจ เพื่อนอย่าเปิดประตู อย่ามายุ่งเพื่อน อยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างนอกไป โอ้ใครมันเอาปืนใส่วะ โดเนทเพื่อน เขาเรียกว่าโดเนท โดเนท โดเนท อย่าปัง เออ เข้าใจไหม ประตูต้องมีสองประตูเพื่อน ประตูหนึ่งเอาไว้ไว้หนี ประตูหนึ่ง เอาเอาไว้หลบ เพื่อนรู้จักคำว่าประตูไหม โอ้ my god เพื่อนสวัสดีเว้ย เอ้ยสวัสดีเพื่อน แค่มาทักทายเฉยๆไปละ อ๋อ นั่นมันตัวอะไร มือปืน มือปืนที่ชื่อว่า มือมือปืน ปืนที่ชื่อว่ามือปืน นั่นมันเสียงปืนเหรอวะ เอาใหม่ดิ มันเสียงป้าเนี่ย อืมผัก อืมผัก บังอาจผักนะบังอาจผัก บังอาจ อุ้ยใคร อย่ามาทางนี้ เกือบตกเอ้ย มันเข้ามาในบ้านได้ไงวะ มือปืนเอ้ย เฮ้ยมันดรอปปืนด้วย ปืนลูกซองเลยค่ะ เอาปืนนี้ดีกว่า เพื่อนอยากตายเหรอเพื่อน มาที่นี่อยากตายเหรอเพื่อน ปืนนี้ไร้ค่าว่ะ แต่ปืนนี้ไม่ไร้ค่า ไม่ไร้ค่า ไม่ไร้ค่า โอ้ ปืนลูกซอง ไอ้ไม่ใช่ปืนอะไรวะ อะไรวะหน้ามันยิง มันยิงพวกเดียวกันเองวะเนี่ยเอง ยิงพวกเดียวกันเองเฉย เอส เอ็ม จี โอ้จะตายแล้วเนี่ย โทมัสฮะปืนอะไรโทมัสวะ เนี่ยมันชอบยิงว่ะ นั่นแหละยิงมันเลย เนี่ยมันมันคิดว่านี่มันเกมยิงกันนะ ร่วมมือกัน ไม่รู้มือกันนี่ <laughs> มานี่ดิได้ได้ ปืนโคตรแรงอ่ะปืนเนี้ย จะหลบหรือไม่หลบคุณผู้หญิง นั่นแหละ มารยาทดี ตัวอะไรวะน่ะ ยิงไม่โดนเลย ปืนดับก็โคตรน่าเกลียด อืมอืม เฮ้ย โรบอทไอ้คน ของดีว่ะแต่ ผู้หญิงเขาเก็บไม่ได้หรอก เพราะเขาไม่ใช่คนฆ่าไงล่ะหยอกหยอกเข้ากระเป๋าเต็ม เฮ้ย มันตีกันเองเหรอวะ แม่หนู ตายซะเถอะแม่หนู มันยิงกันเองอยู่นะ ไม่ไหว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  ปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรค่ะ ปืนนี้ยังดีกว่าเลย ผมทรยศตัวเองเหรอวะ ปี๊บ บอ ความซวยมันเกิดขึ้นเพราะผมเว้ย มันเกิดขึ้นเพราะผมเว้ย ดูเดดูเด มันเกิดขึ้นเพราะผมเว้ย มาแน่ เพื่อนมาบ้านเราปะบ้านเราโคตรสวยเลยเพื่อน เฮ้ย ผมทำอะไรกับบ้านตัวเองได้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  ได้ได้ เสียงปืนเหมือนเสียงเออคนเดิน บนบ้าน บนหลังคาบ้านรัวๆเลย ปืนปืนโดน โอ้ my god ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ โหนั่นมันโอ้ โอ้ท่าเดินโคตร ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร วิปืนดีเมื่อกี้ปืนดี หนีก่อน ตัวอะไรตีวะ ตีทำไม ตีทำไม เออ อืม เหมือนมีคนเป็นมิตรกับเรา เพื่อน เราเห็นนายฆ่าเออไอ้กับ ไอ้ ไอ้แมวตัวยักษ์นั่นอะใช่ปะ เฮ้ยใช่เหรอโอ้ my god งั้นก็ขอฆ่านายเลยละกัน ขอฆ่านายเลยละกัน ขอฆ่านายก่อนนะเพื่อนขอโทษนะเพื่อน ฆ่านายฆ่านายเลยละกัน
เมื่อวานนอนกับนอนตอนเลิก
มานี่ มานี่เอ็งทำอะไรกับเราเมื่อกี้ เอ็งทำอะไรกับเรา เอ็งทำอะไรบ้านเราทำอะไรบ้านทำอะไรบ้านเรา ที่ ผมสร้างอะไรให้เพื่อนเขาก่อน นี่ไง สัตว์ประหลาดจะเข้าบ้านได้ง่ายๆไงล่ะ ฮ่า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  โอ้มันไม่เข้ามาเข้ามาเลยเพื่อน เข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านมาเพื่อน ตีมันเลยเพื่อนอ้าว แต่เล่นฮิตหัวความเลยละ สร้างบ้านดีกว่า สร้างบ้านดีกว่า สร้างบ้านดีกว่าการ์ตูนแคทเข้ามาเลยเพื่อน เนี่ยเข้ามาตรงนี้เลยเพื่อน เพื่อนมาแล้ว เพื่อนเพื่อนเรามาแล้วแต่อย่ายิง อย่ายิงได้โปรด อย่ายิง การ์ตูนแคทมาแล้ว ผมติดสถานะอะไรเนี่ย คุ้มครังยึดไว้แต่ติดตั้งผู้เล่นไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้มีกฎ ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม เราต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ละ สร้างสิ่งปลูกสร้างเออโอ๊ย กำลังสร้างให้แกอยู่นะ แต่ฆ่าทำไม ไม่อย่าทำลายสิ่งประดิษฐ์
เรียกว่าตรงนี้
โอ้ย สิ่งประดิษฐ์ เราจะให้นายเข้ามาในบ้านอย่างง่ายดาย เองเว้ย เราจะเข้ามาในบ้านนาย จะให้นายเข้ามาในบ้านเรา
ตัง
อย่างง่ายดาย
แง่กัน
โอ้ยหา ความรักความเมตตา ง่ายดายมากเพื่อนแค่เข้ามาตีคนในบ้านก็พอละ มันคือความโกลาหลที่ผมสร้างมา มาแบบนายไม่ไหวหรอกนายไม่ไหวหรอก เพื่อนไซเลนเฮดเพื่อนเรามาเร็ว มาเร็วเพื่อนเดี๋ยวโดนไอ้พวกมันมัน มันนั่นหรอก เข้ามาเร็วเพื่อน เฮ้ย เรา ไม่เพื่อนไม่ไม่ อย่าฆ่าเพื่อนเรา ได้ ให้มันทำอย่างนี้วะ ปีนไม่ได้เลยเนี่ย ปีนไม่ได้ นายฆ่าเพื่อนเราใช่ปะ <laughs> นั่นแหละ กรรม เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราเราไม่ยิงเขา เราเป็นเพื่อนกัน นี่พามาขึ้นฝั่งนี้ผมจะพามาขึ้นฝั่งนี้ เออเราเป็นเพื่อนกันอย่าตีอย่าตีเรา อย่าตีเราเพื่อน เพื่อน ขึ้นบันไดมาเพื่อน ฆ่าเราให้ตายไปเลยก็ได้เพื่อนไม่อย่าฆ่า อย่าฆ่า ผมจะทรยศ อย่า ก็สมควรกับเวลาแล้วอย่าให้เสียนาฬิกาไปเลย บายครับคุณผู้ชม ดูหน้ารอเราของผมสิ ทำไมปืนมันทะลุวะ ปืนใหญ่เกิน ปืนทุกรุ่นเลย มันใหญ่เกินหน้าผมบายครับทุกคนนี่แน่ถ้าคุณไม่กดไลค์ยิงยิงยิง